ข่าวนี้นะคะก็คือคุณสิงโตปราชญานั่นเองนะคะ ล่าสุดนี้เขาก็จะมีคอนเสิร์ตเนาะใช่แล้วเป็นคอนเสิร์ต
เอาเหรอ
LOL เขาก็บอกว่าเนี่ยเขากดดันมากเลยที่เขาจะแบบว่าแบบเล่นขึ้นเล่นคอนเสิร์ตเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนจำเนื้อร้องไม่ได้
อืม
งงมากค่ะคุณค่ะ
<laughs>
แล้วเขาก็บอกอีกนะคะว่าตอนนี้นะคะเขากำลังสร้างบ้าน
เอาเหรอ
เขาตั้งไว้อยู่ที่ 7 ล้านบาท แต่ตอนนี้เกินค่ะงบประมาณอยู่ที่
เกินแล้ว
2.5 ล้านไปแล้ว
เอาไป9 ล้านห้าแล้วดิ
จริงเหรอเออใช่เป็น9ล้าน5แล้วนะเขาก็บอกว่าเขาอยากสร้างบ้านหลังนี้ไว้ให้คุณพ่อ
อืม
เพราะตอนนี้คุณพ่อเขาก็แบบเจ็บเข่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบตั้งใจจะสร้างให้คุณพ่อเขาอะไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
อ๋อ
เป็นคอนเสิร์ตที่เครียดพอสมควรในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเหมือนเป็นคอนเสิร์ต แรกที่ต้อง เรียกได้ว่าคิดหลาย ๆ อย่างเองด้วยกันหมดทั้งผมแล้วก็ทางคริสอะไรเงี้ยครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงหรือว่าการทำโชว์ต่างๆ ก็คือต้องมานั่งประชุมกันนั่งคิดด้วยกันว่าเพลงนี้เราร้องไหวไหมหรือว่าโชว์แบบนี้มันจะโอเคไหมทุกคนจะสนุกไหมทุกคนจะ entertain ตามไหมอะไรแบบเนี้ยครับคือผมอาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องจำเนื้อเพลงอะไรแบบเนี้ยเราก็จะโฟกัสเรื่องเนื้อเพลง แต่ว่าคริสเป็นคนจำเนื้อเพลงไวมาก เขาก็จะ move on ไปเรื่องต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นการ run คิวต่างๆ transition ระหว่างโชว์อะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย กลัวตามน้องไม่ทันแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าเครียดมากๆเนี่ย ก็ไปหาพวกพี่ๆครับ พี่ออฟ พี่เต้ พี่นิว พี่กันเขาจะเป็นแบบ
อา ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ช่วยได้เขา entertain เราได้ครับผม
<chuckles>
จบคอนเสิร์ตปุ๊บโอ้ผมกินทุกอย่างที่ผมอยากกินเลย เคลียร์ตัวเองมาก แล้วก็ พอ จบคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยสิ่งที่คุยกับคริสไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตเยอะนัก แต่ว่าเป็นการเล่นเกมด้วยกันมากกว่า
อ๋อ
ใช่เมื่อคืนก็เพิ่งจะเล่นเกมด้วยกันมา
คือปลดปล่อยแล้วปลดปล่อย
ใช่ เหมือนแบบก่อนหน้านั้นคือไม่กล้านอนดึกมากเดี๋ยวกระทบเสียง
ไป
เลื่อนไปเพราะว่าต้องทำบ้าน จริง ๆ เหตุผลของการทำบ้านมาก่อนเรื่องเรียน เพราะว่า พ่อเข่าเสื่อม
อืม
แล้วเวลาถ้าเกิดว่าในอนาคตจำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ย บ้านหลังเก่าห้องน้ำอยู่ชั้นล่างห้องนอนอยู่ชั้นบน
อ๋อก็จะลำบาก
พักฟื้นลำบากใช่เราก็รู้สึกว่า อ่ะบ้านก่อนดีกว่า เรายึดครอบครัวก่อน ตอนนี้ไป 2.5 แล้วครับ
ตอนแรกคิดไว้เท่าไรอะตอนแรกคิดไว้เท่าไร
แล้วรวมราคาบ้าน
แต่ตอนแรกคิดไว้ไม่น่าจะเกิน7ครับ นี่ก็เกือบเกือบครึ่งปีได้แล้วมั้งครับที่แบบดำเนินเรื่องบ้านมา
คาดว่าปีนี้จะเรียบร้อยไหมคะ
ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ต้นปีหน้าแต่ยังไม่รู้เลยว่าเดือนไหนครับ อยากเรียน film production แต่ว่า
อืม
นั่นแหละครับมันใช้งบประมาณเยอะพอสมควร แล้วก็พ่อก็จริง ๆ เรื่องไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยพ่อก็เป็นห่วงเรื่อง อย่างที่เรื่องที่เป็นกระแสในช่วงก่อนหน้านั้นเรื่องแบบ เหยียดเชื้อชาติอะไรเงี้ยครับพ่อก็ห่วง แต่ว่าเราก็คอยกล่อมพ่ออยู่ตลอดว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
ว่าผิดมันคอนเสิร์ตมันเล่นไปแล้วเขาก็บอกว่า
อ๋อเมื่อวันเสาร์ใช่ไหม
กดดันกดดันกดดันก่อนขึ้นเวทีอะไรแบบนี้นะคะก็ดีก็ดีก็ถือว่าด้วยความที่เขาก็จะสร้างบ้านให้คุณพ่อเขาแหละมันเกินงบประมาณเพราะอาจจะเป็นเครื่องไฟฟ้าที่เขาพูดเมื่อกี้นี้นะคะเขาก็อาจจะแบบอยากจะได้เครื่องไฟใช้ไฟฟ้าที่แบบดีปลอดภัยใช่ก็ยอมลงทุนนิดหนึ่งเพราะว่าบ้านเราก็ต้องอยู่ตลอดไปอยู่แล้วอะ
อืม อืม เออ ค่ะ ดีไปเลยใช่ เราไปใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอะ